I feel little sad, yes, <laughs> because now
ไม้มาจากการใช้ชีวิตในเรือเนาะ
Bienvenue.
Bienvenue to
À mon bateau.
ใหม่เนาะเอาเป็นว่าตอนสมัย โอ้ใหญ่อยู่ด้วยล่ะ ถึงแล้วเรือพ่อใหญ่จ้ะโอ้นะคะเหมือนแบบ สวัสดีเช้าที่สดใสที่เมืองปาราวาสนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปเรือของพ่อใหญ่นะวันนี้ไปชมเรือของพ่อใหญ่เรือใบบ่แม่นเรือใหญ่ได้จ้ะเรือธรรมดาธรรมดา ที่เราสิขายนะคะเขานัดเซ็นมื้ออื่นนะจ๊ะวันนี้ก็เลยไปตรวจโครงตรวจเครื่องนะคะแล้วก็เพิ่งตื่นนอนเมื่อพี่น้องไอ้นายแตกขนาดแสบขนาดเลยได้เนี่ยก็เลยจัดแต่งตอกแต่งตัวนะขับรถออกยากขนาดเลยพี่น้องเอ้ยที่จอดน้อยๆหนึ่งอายเมื่อวานนี้ก็ได้เถียงกันได้น้ำพ่อใหญ่จอดรถมันน้อยแฮงอะนะผู้ที่จอดได้ไหนดูสิป๊าป๊าโอ้ <laughs> And the reality นะคะเที่ยวเรียบร้อย
Yeah, the reality, yes, the reality.
You are chauffeur.
So this stays here, and you have all the phone number you need.
ด้วยนี่ก็จะเป็นเมืองที่ไออยู่นะคะ ทางออกหน่อยขนาดเลย ไปค่ะ
You can start with
มันจะแคบๆหน่อยนะ ค่อยๆถอยไป ไป ออกมาได้แล้ว Why they are not stop วะ ไอ้บ่รู้นะจ๊ะไอ้ก็บ่เคยเห็นเรือของเราลำนี้จักเถื่อเลย ลำล่าสุดเนี่ยเราซื้อจากปี 3 ปีที่แล้วนะ Qu'est-ce que tu fais?
I pay.
You pay?
If I don't pay here, I will get 35 euro fine.
And now?
That's happened to me, 3 euro.
โอเค
But
ได้ก็เนาะบรรยากาศมันได้สมพอพ่อใหญ่เราบอกว่าเรามักบรรยากาศอยู่นี่ค่ะ
the Long time not see.
เรือลำนี้เป็นลำที่ 7ของเราจ้ะ
From end of June.
End of June พ่อใหญ่บ่ได้เห็น เราไปกันเลย แต่ละเรือมันก็สิมีสื่อด้วยจ้ะ เรือลำก่อนสื่อว่าอย่างฮะ ของพ่อใหญ่สื่อเป็นภาษาญี่ปุ่น แต่ก่อนไอ้ก็เคยตกปลากินอยู่นี่เลยพี่น้อง ลำก่อนนะเรือของพ่อใหญ่สิเป็นแบบนี้แหละ
Yes, but if you live on board, 300.
ใหญ่ๆแบบนี้แต่เราบอกว่ารอบนี้นะเรือเราลำน้อยกว่าจ้ะไอ้ก็บ่รู้ว่าอันใดไป
You don't have to pay for electricity.
ขับเรืออยู่นี่ก็มีใบขับขี่คือกันนะจ๊ะเนี่ยอันนี้เป็นเรือของหมู่เราจ้ะ ค่าจอดนะคะทุกคน ค่าจอดเดือนละ300ก็ประมาณเกือบตกประมาณเดือนละ10,000ปีละแสนกว่าจ้ะ ค่าจอดนะคะ แต่น้ำไฟฟรีจ้ะ มันถ้าสำหรับคนที่เขาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ คนที่เขาอยู่มันก็คุ้ม แต่คนที่เขาไม่อยู่ มันก็พ่อใหญ่เราก็บอกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะสิ้นเปลืองหมู่เรานะพักอยู่นั่นนะจ๊ะ โอ้ใหญ่อยู่ได้อล่ะ ถึงแล้วเรือพ่อใหญ่จ้ะ แต่ว่ามันอันนี้คนละอย่าง
You hold up.
โอเค
And you do same as me.
อะไร Have people live here? เอาเฮ็ดให้อ้ายมาคึดฮอด พ่อใหญ่บอกว่าเพิ่นเฮ็ดเย็บเอง นี่ เห็นบ่ เย็บเองหมดเลยนี่ เกิดราแล้วจักหน่อย โอ้ nice นะป๊า Keep, don't sell. อันนี้เปิด แต่ว่า here is bit smaller than the one we have before.
Oh, of course it's smaller.
This ฮะ ไปพี่น้อง คักบ่
Bienvenue.
Bienvenue to ไปค่ะ ฮัลโหล Bye bye. See you tomorrow. I lock you นะ <laughs> อ้ายก็ขับเป็นอยู่เด้อจ้ะ มันบ่ได้ยาก มันยากตอนมันดึงใบ โอ้ nice ฮะ We stay here tonight.
Yeah, it will have cost less money.
<laughs> ใช้ชีวิตอยู่นี่อีกเด้ นี่เนาะ
It's nice, eh?
Yeah. We can stay here. อันนี้เป็นห้องครัว You made it this?
Yeah.
ให้ว่าแล้วพ่อใหญ่ต้องเฮ็ดเอง นี่เป็นห้องครัว
I made this also.
Yeah.
I made this also.
เพิ่นเฮ็ดเองหมดเลย ประมาณปีหนึ่งอะ พ่อใหญ่เราเป็นคน
Change that fridge. I put a new fridge. This is a new fridge. This was much smaller before.
อันนี้ก็สิเป็นตู้เย็นนะคะ แล้วก็มันที่ดีไปกว่านั้นอะ มันเวิร์กมากเลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันมีสองห้องนอนนะ อันนี้ห้องนอนอยู่ข้างหน้า นี่ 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 อ้ายสามารถนอนนี่ได้ นี่ เห็นบ่ ที่นอนก็ เขาก็เอาหัวมาทางนี้อย่างนี้นะคะ นี่ เออว่ะ โอ้ย อ้ายบ่เคยมาเห็นเด้อจ้ะ เรือลำนี้นะ
And the toilet here.
ห้องน้ำอยู่นี่ โอ้ ห้องน้ำพ่อใหญ่เฮ็ดเองหมดเด้นี่ แน่นอนของลาว ประทับใจอยู่เด้อ อันนี้ก็เป็นตรงเก็บของ แบ็ค KPP bag อันนี้เป็น
This was my bag for going in the shower. And here there are something that we have to take. This in that.
When today?
We'll see today, tomorrow I take.
And อันนี้ตรงกินข้าว for
This I dismantle completely. I took it to Christine.
Show.
Finish.
อันนี้ต้องเก็บของ เฮ็ดเองหมดเลยนี่ อ๋อ รีเพนต์ แล้วก็อันนี้ก็ D'accord.
ก็คักดีเด้อพี่น้อง เออว่ะ มาดูห้องนอนของพ่อใหญ่ นี่จ้า ฮะ นี่เป็นห้องนอนของพ่อใหญ่นะ มีหน้าตรงหน้าต่าง โอ้ คึดฮอดสมัยก่อนเลยพี่น้องเอ้ย สมัยอยู่เรือ อ้ายอยู่เรือเป็นปีพุ้นนะพี่น้อง โอ้ มีตรงล้างมือตรงนี้พร้อม อันนี้เด้ อันนี้คือหยังนี่ โอ้ ห้องเก็บของ อันนี้เวลาเฮานอนเฮาก็เอาอันนี้ลงมาแบบนี้นะคะ อันนี้คือหยังนี่ ประตูเหรอ ปิด ตู้เสื้อผ้านี่นะ ตู้เสื้อผ้าจ้ะ คักคักคัก good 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 perfect perfect I buy that boat. เรือพ่อใหญ่มีทั้งหมดเจ็ดลำ แต่ว่าขายไปหมดแล้วนะ ซื้อเฮ็ดแบบซื้อเรือมือสองแบบนี้นะ แล้วก็มาเฮ็ดรีโนเวทใหม่เองเมิดแบบนี้ แล้วเขาก็อัปเดตราคาขึ้นมาแบบนี้นะ จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าที่อยู่นี่ก็เดือนละ 300 ยูโร ก็ประมาณเดือนละหมื่นนะคะ ถ้าว่าสมมติว่าแค่อยู่อะคุ้ม ถ้าเราอยู่นะมันคุ้ม แต่ว่าถ้าจอดซื่อๆแบบนี้นะมันบ่คุ้ม เพราะว่าอย่างที่หนึ่งก็ตกเป็นหมื่นก็เสียดายอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องว่าบ่ อ้ายเฮ็ดให้อ้ายคึดฮอดสมัยพากันมาอยู่ฝรั่งเศสใหม่ๆเนาะ ใช้ชีวิตอยู่ในเรือนำกันนี่เกือบเป็นปี 2 ปีพุ้นได้ อ้ายกับพ่อใหญ่นะ แรกๆเลยจำได้จอดอยู่ไส อยู่กอร์ซิกาพี่น้อง เกาะเกาะหนึ่งที่แบบว่าอยู่ไกลจากทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ หัวเขานี่ก็ ภูเขานี่ก็หัวโล้นโล้นนะคะ อ้ายจำได้หมดนะ แล้วก็พากันขับรถไปเรื่อยๆนะคะ ไปกาญจารี ไปอิตาลีนะคะ เออ ก็มีความสุขอีกแบบนะคะ ในการที่เราใช้ชีวิตในเรือนะคะ ตอนนี้พ่อใหญ่เพิ่นก็ไปหาหมู่เพิ่นอยู่พุ้นจ้ะ แต่สงสัยหมู่บ่อยู่ค่ะ นี่ค่ะ ก็พี่น้องก็สิเห็นว่าหลายคนได้ใช้ชีวิตอยู่ในเรือ อันนี้เป็นเรือ โดยส่วนมากแล้ว เขาสิมักเรือใบเด้อจ้ะ เรือมอเตอร์ก็มีอยู่ แต่ก็ไม่เยอะเนาะ
This boat is open now.
And?
But I don't see.
แตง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  My car, my car, my car have blue เลย อ้ายเคยแบบว่า <laughs> ยืนอยู่แบบนี้นะ ถ่ายรูปเซ็กซี่แต่ก่อนจำได้หมดเด้พี่น้องเด้ เคยบอกนะคะว่าก็ทำให้แบบคิดฮอดนะคะ คิดถึงตอนสมัยอยู่นำกัน บ่ใหม่ๆเนาะ เอาเป็นว่าตอนสมัยอยู่ยุโรปนำกัน ก็ไปใช้ชีวิตในเรือนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าพ่อใหญ่ เราบ่ได้มีเฮือน บ่ได้มีซานหั้นนะ ก็เลยมาใช้ชีวิตอยู่ในเรือนำกัน ก็นานเติบเลยพี่น้องเอ้ย ชีวิตอ้ายกับพ่อใหญ่นะ เออ หมู่เรายังบ่มาอยู่ เราไปสองรอบละ เพราะว่าเราสิไปซื้อของ เราสิไปเฮ็ดแนวอื่นนะ เราขี้คร้านท่า ก็เฮ็ดให้อายคิดฮอด คิดฮอดอยู่เด้พี่น้อง อดีตน่ะนะ และก็หลายคนนะ อายคิดว่าติดตามอายมาจากการใช้ชีวิตในเรือเนาะ อายจำได้อายตำแจ่วเนาะ แต่ก่อนนะ บ่มีครกจ้ะ ตอนอยู่ซาร์ดิเนียเนาะ อายก็ฝ่าฟันกันมาจนป่านนี้เนาะ สิเว้าไป เว้าต่อ แล้วก็ตอนนั้นน่ะ อายมาใช้ชีวิตนำลาวน่ะ หลังจากที่ลาวหมดงานอยู่เกาหลีนะคะ แล้วก็เป็นการที่อายน่ะจดทะเบียน ตอนนั้นเนาะ เริ่มได้จดทะเบียนสมรสเนาะ แล้วก็มานะคะ เป็นหยังจดทะเบียน เพราะว่าขอวีซ่าเทื่อแรกอะมันบ่ผ่านนะคะ ทั้งๆ ที่วีซ่าของอายน่ะ ประวัติของอายเดินทางในพาสปอร์ตน่ะ หลายแฮง 20-30 เทื่อ แต่บ่ผ่าน เพราะว่าอายบ่เคยมีประวัติมาอยู่นี่ และอีกอย่างหนึ่งก็ยังว่าแหล้วเนาะ มันก็อยู่ที่ดวงในการขอนะ ก็ไม่ผ่านนะคะ ก็เลยจดทะเบียน จดทะเบียนแล้วก็เลยพากันมาใช้ชีวิตนะคะ ทุกข์แหน่สุขแหน่ แต่โดยส่วนมากอยู่กับพ่อใหญ่นะสิมีแต่สุขพี่น้องนะคะ ลาวบ่ได้รวยนะ แต่เวลาลาวมีนะ ลาวก็ให้อายพี่น้อง ให้อายในที่นี้คือเวลาลาวมีเนาะ ลาวก็ คือตอนอยู่เกาหลีนะ ลาวให้เงินอายหลายเติบ จนแบบว่ามีเฮือนมีซานมี อันนี้คือว่าความดีของลาวนะ ความบ่ดีมันบ่มีอะพี่น้องนะคะ มันหายากเนาะ เพียงแค่ว่าแรกๆ มันอยู่นำกันบ่ได้ หนึ่งคืออายุ สอง ลาวเป็นคนเจ้าระเบียบแฮง แล้วเฮาเป็นคนง่ายๆ เนาะ เฮาชีวิตแบบว่าลูกชาวนามาจากอีสานน่ะ เสื้อผ้าเฮาอยากพาดอยู่ไสเฮาก็พาดแบบนี้นะ แล้วบัดนี้น่ะ มันแบบ รู้สึกว่ามันอันนั้นอะนะ แต่สุดท้ายเฮาก็เอาความดีอะมาดีกว่า บัดนี้มันก็เลยอยู่นำกันได้จนฮอดปัจจุบันนี่ 14 นะคะ ที่ 10 สิงหานี่ 10 สิงหาปีหน้าก็ 15 ปีอะพี่น้อง โอ้ คิดเอาอะ ตั้งแต่อายุเท่าใด 26 7 8 9 10 11 12 13 14 15 26 27 28 29 40 นะคะ 25 ย่าง 26 อันอะ 14 ปี ลาวก็ตั้งแต่ 68 69 อะพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟังจุดเริ่มต้นของอาย ชีวิตของอายน่ะ ลาวบอกว่า ลาวน่ะบ่มีเฮือน ตกใจอยู่เด้ แต่ว่าฉันมีเรือ อายลาวว่า เฮ้ย เราจะใช้ชีวิตอยู่ยังไง ไอ้พ่อใหญ่บอกว่าเพิ่นมีอาหารเยอะแยะ เดี๋ยวจะเอาไปด้วยนะคะ We can carry today.
You have bag? Yeah.
Little.
เพื่อนเพื่อนก็ได้มาหาเนาะ คุณเอริกก็ได้คุยได้หยังกันนะคะ ก็อายก็เลยบอกกับเพื่อนนะ ถ้าสมมติว่าพ่อใหญ่เพิ่นบอกนะว่า ถ้าสันเป็นลมหรือเป็นหยังไปแบบนี้นะ เดี๋ยวขวัญเขาจะโทรหาเด้อ แล้วบอกว่ายินดีมากๆ แล้วก็ดีไปกว่านั้นคือเขาสามารถเว้าภาษาอังกฤษได้พี่น้อง แล้วก็น่ารักแฮงนะ ก็เป็นการที่แบบว่าวันนี้ก็พอเห็นเรือปุ๊บ อายก็บอกกับพ่อใหญ่ว่าอายอยากมาอยู่นะ แต่มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ เพราะว่าพ่อใหญ่ก็อายุหลายแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็เฮาก็อยากลดค่าใช้จ่ายเนาะ มันถ้าสิคิดไปก็พอๆ กับการที่จ่ายแคมปิ้งเลยนะคะทุกคน เฮาก็บ่สามารถที่สิมาจ่ายรายปี ปีละแสนกว่า แสนกว่าแบบนี้เนาะ ทั้งสองอย่างหั้นนะ ก็เลยอยากหักค่ารายจ่ายจอดเรือนี่เอาออกไปนะคะ และตอนนี้ก็คือเหลือจอดรถคาราวานเนาะ พี่น้องก็สิเห็นว่าตอนนี้มันบ่ได้อยู่ในเฮือนอาย แล้วก็คือไปฝากจอดนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าสมมติว่าตากฝนอยู่แบบนั้นน่ะ มันก็สิเกิดเป็นแนวสีเขียวๆ อะนะพี่น้อง ตะไคร่ ก็เลยต้องไปฝาก ก็เสียเงินคือเก่า ทุกอย่างแพงหมดนะคะ มันเป็นรายจ่ายหมดเลย ก็เลยหักออกไปนะคะ พ่อใหญ่เพิ่นก็เสียดายเหมือนกัน Are you okay ป๊า
Yeah.
To sell that boat, you not feel sad?
I feel little sad, yes. <laughs> Because now I see that is this, we put a special thing. I have bought that specially to avoid buying bottles of water.
Okay.
So this we can take. I will take today or tomorrow?
Today เลยให้พ่อใหญ่ เอาพวก seasoning อะป๊า Take all of that.
All of it?
Yeah. ลาวก็เศร้าอยู่เด้อพี่น้อง แต่ยังว่าแหล้วเนาะ ชีวิตของคนเฮามันก็ต้องเดินหน้าต่อไปอะ ลาวเศร้าที่คนเฮาเนาะ ถ้ามันมักอีหยังสักอย่างนี่ You want me to do it?
Non, non, ça va.
โอเค มันก็เศร้าอะนะทุกคนจ้ะ อายก็เข้าใจลาว ลาวก็ฮักเรือเนาะ ชีวิตของลาวก็มีแต่เรือ อยู่กับเรือมามากกว่าอยู่กับเฮือนอะนะ นะคะ รายจ่ายนี่บ่ส่ำใด ในการจ่ายรายปีรายเดือนเนี่ย แต่มันอยู่ที่เราน่ะ จอด แต่ว่ามันบ่ได้ใช้งานแล้วพี่น้อง มันบ่ได้อยู่อะนะ ก็เลยจำเป็นต้อง
Ça, c'est très bon.
โอเค Très bon and take <laughs> นั่นแหละค่ะ ก็เลยจำเป็นต้องแบบ อายเห็นลาว ลาวเศร้าเด้พี่น้อง เห็นเลยแหละว่าหน้าตาเศร้าแฮงเลยพ่อใหญ่
This one is nice, but I have more than that.
What?
This one. Yeah.
And now? Take this.
Yeah, but I don't know if we can take it.
ประหยัดเสร็จละ Peanut cereal.
Push. Voilà. This is one is finished. Garbage bag. We can control part.
เห็นไหมก็นอนอย่างนี้
I made this, huh?
เนี่ย มันใหญ่เย็บจักรหมดเลยนี่ เราก็เลย
All of them I made.
น้ำตาไหลเลยพ่อใหญ่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดเนาะ ชีวิตคนเฮา นี่เห็นบ่นี่ โอ้ย You can live here ปะ ลาวสิมาเองเด้อจ้ะ เพราะว่าหนึ่งคือเพิ่นสิมาเซ็นเอกสงเอกสารเนาะ ถ้าอ้ายมาก็บ่ได้ซ่อยหยังอะนะ ลาวเลยบอกว่าลาวสิย่างมา มันบ่ได้ไกลเด้อจ้ะ ถ้ามาทางลัดมันสิไกล ลาวสิย่างมา เพราะว่าเวลาเขาคุยนั่นคุยนี่กันแบบนี้นะ มันจะง่าย ลาวก็เลยสิย่างเอา บ๊ายบาย บ๊ายบาย บาตู ไปค่ะ ไป รอบก่อนเนาะ เรือมันสิเป็นไม้อยู่นี่ พากันขัดจนแบบหัวเข้าด้านพี่น้อง รอบนี้มันเป็นแบบนี้จ้ะ อันนี้เป็นหัวสมอนะคะ ปักลง เวลาที่ไปจอดที่บ่แม่นท่าเรือ แต่ท่าเรือเนี่ยค่ะต้องดึงนะ ขับเข้าซองมันเนี่ยยากแฮง ขับเรือใบอะ ตรงนี้ก็จะเป็นออฟฟิศนะคะ Capitanary ถ้าผู้ใดบ่อยากอาบน้ำในเรือ บ่อยากเข้าห้องน้ำในเรือ เฮาก็สามารถใช้อยู่นี่ได้เลยจ้ะ ก็สิมีห้องนงห้องน้ำอยู่นี่จ้ะ เราก็มาเฮ็ดเองหมดหั้นนะ แล้วบัดนี้มันเป็นการที่เรานะผูกพันพี่น้อง เรานะผูกพันกับสิ่งที่เราเฮ็ดนะคะ เหมือนแบบ ถ้าสมมติว่าเราซื้อรถเก่าๆมาแบบนี้นะ แล้วเราตกแต่งข้างในหมดแบบนี้ มันก็เป็นการที่เราผูกพันนะคะ เราก็รู้สึกว่าเราก็ใจหายนะ เคยบอกว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องขายออกแล้ว บ่ว่าหยัง เพราะว่ามันบ่ได้แม่นแนวสำคัญในชีวิตแล้วนะ แนวสำคัญตอนนี้นะ สำหรับอ้ายกับพ่อใหญ่ก็คือแค่มีเฮือนอยู่ มีรถใช้ส่ำนั้นจ้ะ พวกคาราวาน รถบ้าน เรือ เอาออกให้มันหมดซะ แล้วไปเจอกันที่ร้านเอเชียเนาะ สิพาพี่น้องไปซื้อของอยู่ร้านเอเชียนะ แล้วอ้ายก็สิถ่ายบรรยากาศไปเรื่อยๆเด้อ เพราะว่าหยังฮู้บ่ มันงามหั้นนะ เพราะว่าตรงที่อ้ายอยู่อะนะ อ้ายบ่เคยเห็นฟ้าเห็นตะเว็น มาอยู่นี่อ้ายเห็นฟ้าเห็นตะเว็น อ้ายก็ตื่นเต้นนำอะนะทุกคน ไปจ้ะ